เบิด บาดเบิด นี่ไงยำ นี่ไงยำ
ไม่ อันนี้มันแข็งเนี่ย
เออ นั่นแหละ เออ จะเอาไปไหนอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่
มันแข็ง
เออ มันแข็งเหรอนี่ นี่ยำอ่ะ อ่ะ กิน อ่ะ กิน อ่ะ กินเลย เล็บมันคม อุ้ย ตาย ตาย น้องสิ อายุไม่ อายุไม่เนี่ย อายุไม่เจ้านายด้วย เล็บคม เล็บน้องมันคม เอากินเนี่ย กิน
กิน ใครคุยด้วย
น่ารำคาญไหม รำคาญไหม
ใครคุยด้วย
หนหวย
ใครคุยด้วย
หนหวยแต่ไหนไปดูเล็บ ปาก เล็บปากเขา เขาจะพูด ไปกินเบิ่งนั่นน่ะ มันแซ่บเด้ กิน นี่ มีน่องไก่ด้วย ทำไมล่ะ อุ้ย อย่าเต็งน้องคักปานนั้น น้องตัวน้อย
ไม่ได้เต็ง ค่ะ บอกแล้วไม่ได้เต็งเนี่ย ไม่ได้เต็ง
ได้ขาดบ่ ได้ขาดไหม ขาดไหม อ่ะ ตึง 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 ตายพอดี ย่อกระซองเขา ย่อกระชอบเขา
มันฝนมืดมาอีกแล้ว ได้ยาซ้ำบ่ มืดมาอีกแล้ว ได้ยาซ้ำบ่ คนเจอ
ที่ส่งบ่ค่ะ เจ้าห่อเอาไปกินเลย ไปเอาที่ส่งมาไป
กองนมกองหนึ่งเลย ฝนถึงมาเนี่ย